กำลังจะไปร้านอาหารไทย เจ้าของร้านเป็นคนญี่ปุ่นนะคะ เขามาเรียนกับเมย์ค่ะ มีเมนูอะไรที่น่าสนใจคือข้าวมันไก่ใช้หม้อดินทำอะค่ะ เห็นคนไทยไหมคะ เขาขายอาหารตะพาบมาก่อนนะคะ แล้วก็เขาก็ อยากจะทำเมนู ผสม อาหารไทยกับอาหารตะพาบขึ้นมา เขาก็มาปรึกษาเมย์ว่า คิดสูตรให้หน่อยได้ไหม เดี๋ยวให้ดูนะคะว่า เมนูอะไรที่เมย์คิดให้เขา
あ、暑い中すいません。どうぞどうぞ。
เขาเป็นเจ้าของร้านอาหาร ร้านนี้ค่ะ ชื่อว่า
すっぽんとタイ料理月島源平と申します。
<laughs> ชื่อยาวจัง
いいんですか、こんな感じで。
はい。長いからね、タイ人が覚えられるかなって。
あ
レギュラーメニューですね。เนี่ยค่ะ เขาขายอาหารทั้งอาหารญี่ปุ่นแล้วก็อาหารไทยค่ะ นี่แหละที่เมย์คิดสูตรให้เขา ติดใจไทยฟู้ด อันนี้ก็คือเมย์ทำเป็นคอร์สนะคะ ใช้ตะภาพ ทำอาหารไทยค่ะ ค่ะ เขาก็ใช้ตะภาพหนึ่งตัวทำอะไรบ้าง คือหนึ่งเครื่องในของเขาเนี่ยค่ะ ก็ทำเป็นซาชิมิ แล้วก็จิ้มกับน้ำจิ้มทะเล ผสม วาซาบิค่ะ แล้วก็เมนูที่สองคือเครื่องในของตะภาพเนี่ยค่ะเอาไป เคี่ยวกับน้ำจิ้มของเมี่ยงคำอะค่ะ มันเคี่ยวด้วยกัน แล้วก็ห่อด้วยใบโอบะแล้วก็ใบเอโกมะ แล้วก็คือเครื่องก็คือคล้ายๆกับเมี่ยงคำเนี่ยค่ะ เมนูที่3ก็คือว่าเป็นนาเบะตะภาพ อันนี้เป็นนาเบะเป็นคอร์สตะภาพดั้งเดิมญี่ปุ่นนะคะ แต่ว่าอันนี้เป็นผสมผสานกับไทยไปแล้ว แล้วก็เนี่ยนะคะสุดท้ายเนี่ยนะคะ ก็ใส่เส้นลงไปนะคะ คือเส้นเล็กสด ตอนสุดท้ายนะคะ ใส่ เลือดตะภาพทำเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำตกอะค่ะ รสชาติแบบเข้มข้นมากขึ้นนะคะ ไม่คาวเลย ไม่คาวเลย เพราะว่า เลือดตะภาพนะคะ ไม่คาวอยู่แล้ว
今一番出てるのはこれです。
อ๋อแต่ว่า
本当に。
<laughs> ที่ขายดีที่สุดก็คือ
一日おきぐらいにやってます、これ。
เมนูของเราเนี่ยแหละ <laughs> ดีใจด้วย
<laughs>
ดีใจด้วย <laughs> そうですか。
すごい、これもう超ダントツ出てる。これ生チムタレもおかわりとか、たまに。
へえ、น้ำจิ้มカレーのおかわり。
おかわり、このタレうまいとか言って。
ไอ้นี่ก็คือไก่หมกหม้อค่ะ ไก่หมกหม้อเขาก็เรียนจากที่อื่นเนี่ยนะคะ เป็นอาจารย์สอนอาหารไทยเหมือนกัน แล้วก็ทานคู่กับข้าวเหนียว แล้วก็พาสต้าสปาเกตตี้เย็นรสต้มยำกุ้งค่ะข้าวมันไก่できます
はい、できます。はい。
มีสลัดผักชียำวุ้นเส้นลาบหมูลาบไก่ส้มตำไทยน้ำตกหมู ไข่เจียวหมูสับ ไก่ทอดน้ำปลา ทอดมันกุ้ง ไก่ย่างขมิ้น ผัดกะเพรา ต้มยำกุ้ง แกงเขียวหวาน ผัดไทย ข้าวผัดกุ้ง ต้มข้าวผัดต้มยำกุ้ง
น้ำตกもそうですね。
อ๋อ
はい。
น้ำตกหมูด้วย สูตรของเมย์ ลองไหมน้ำตกหมูไห่จะน้ำตกหมูโตะข้าวมันไก่何か私から習ったものでがなんか私に味見してもらいたいものってありますかって。
はい。ああ、やっぱナムトックですかね。よく出るし、おさらいで。はい。
อือหืออ๋อโอชิไตเมเมเขียน ผัดไทยเปลี่ยนชีวิต <laughs> เมย์ก็เล่า แล้วก็ เล่มที่สองเมย์ก็เขียนเหมือนกัน ไหนนะนี่ไง เมย์เป็นคนญี่ปุ่น เปิดแล้วค่ะ เมย์เป็นคนญี่ปุ่น ช่อง YouTube นี่แหละ เมย์เป็นคนญี่ปุ่นでもこちらのお店のお客さん単価ってどのくらいなんですか、一人。
一人7、8000 円ってとこですかね。
ああ、そうですか。
ええ。
ああ、いいですね。タイ料理でなかなかないじゃないですか。
はい。そうですね。すっぽんのおかげですね。
ค่าอาหารของคนหนึ่งเขามากินใช่ไหมคะ คนละประมาณเท่าไหร่ บอกว่า 7,000 8,000 ก็สูงเหมือนกันนะ เพราะว่าอาหารไทยทั่วไปเนี่ยค่ะ เฉลี่ยประมาณ 2,000 ถึง 3,000 อะ แต่ว่าที่นี่ 7,000 ถึง 8,000 เพราะว่ามีขายจากภาพด้วย
はい、ナムトックです。
มาแล้วอาหารมาแล้วค่ะ หน้าตาน่าทานมากเลยนะคะ ก็เห็นใส่เครื่องเยอะเลย หอมเครื่องมากเลยค่ะ หอมข้าวคั่วหอม พริกทอดพริกคั่วอย่างเงี้ย อร่อยเลย มีโหระพาด้วย อยากกินกับข้าวเหนียวค่ะ แต่มันใส่ข้าวคั่วเยอะเกินไปหรือเปล่าเพราะว่ามันเหนียวนิดนึง อร่อยนะคะ สูตรของเมย์นะคะ ส่วนเนื้อหมูนะคะ หั่นเป็นชิ้นใหญ่ แล้วก็มันกับ พวกซีอิ๊วขาวน้ำตาล น้ำมันหอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เสร็จแล้วหมักไว้1คืนนะคะ แล้วก็ เอาไปย่างค่ะ เอาไปย่าง เสร็จแล้วหั่น แล้วก็เติมน้ำ แล้วก็ผัดอีกทีนึง แล้วก็เอายกลงจากเตาแล้ว ปรุงรสด้วยน้ำปลา น้ำมะนาว ข้าวคั่ว พริกแห้ง แล้วก็สุดท้ายใส่ผักลงไปคลุก เนี่ยค่ะ น่าทานจังเลย
先生のレシピと違って野菜入れちゃってますけど、かさ増しで。
ああ、
すいません。
<laughs> すごい牡蠣が大きいですね。
そうですね、大きめの牡蠣使ってますね。教わったレシピを元に、ちょっとうちでアレンジさせてもらってますけど。
เขาบอกว่าเมนูนี้เตรียมมาจากเมนะคะ แต่ปรุงรสเหมือนกัน เพียงแต่ว่าใส่ พวก ผักเพิ่มค่ะ เพราะว่าเมย์ใส่กะเพราอย่างเดียว แต่ว่าเขาเนี่ยนะคะ ถ้าจะบันขายตามร้านอาหารเนี่ยค่ะต้องใส่อะไร เพิ่มนิดๆเดี๋ยวจะ มีได้ปริมาณเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
あと、テラマードレスのガパオデーネ。
อ๋อ เขาบอกว่าใช้กะเพราแดงค่ะどんなお野菜を追加されたんですか？
ピーマンと赤ピーマンと、あと、キノコのしめじですね。あと、タケノコ。ガパオ炒めにタケノコ。
ขอชิมนะคะ ดูสิคะ โอ้โห ตัวเบ้อเร่อเลย ใหญ่มาก ตัวใหญ่มากเลย คำเดียว คำเดียวเขาไม่ได้ อร่อยค่ะ หอมกะเพรานะคะ อร่อยเลย มีแต่ความหวานเข้ากันกับตัวซอส กะเพรา มากเลยค่ะ ตัว หอยนางรมก็มีเคล็ดลับเหมือนกันนะคะ เพราะว่า ถ้า ใช้หอยนางรมสดนะคะ แล้วผัดเลยเนี่ยมันจบเลย เพราะว่ามันโหด แล้วก็เล็ก แล้วก็แข็งเหนียวอะไรอะ <coughs> แต่ว่าอันนี้คือน้ำเดือดแล้ว แล้วก็หรี่ไฟ เบาสุดอะ แล้วก็ใส่หอยนางรมลงไป ต้ม 3 นาทีด้วยไฟอ่อนสุด แล้วก็สะเด็ดน้ำ แล้วก็ผัดเลย ไม่โหดเลยค่ะ มีวิธีเคล็ดลับ ดีใจสุดๆเลยค่ะ คือว่าเขาก็ทำตาม รสชาติเมย์แล้วก็เขาก็เคารพเมย์อะเนาะคือ ทานรสชาติ คือเขาบอกว่าดัดแปลงแต่ แค่ใส่ผักเพิ่มอย่างเดียวใช่ไหมคะแต่ว่ารสชาติเดิมกับ ที่เมย์สอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดีใจมาก ก็มีหลายคนเหมือนกันนะคะ บางคนเขาเปิดอิซากายะ แล้วก็เขาก็ขายเมนู อาหารไทย เรียนจากเมย์ เนื้อแดดเดียว หมูแดดเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ กับแก้ม เนี่ยค่ะมีส่วนตัวเนี่ยค่ะทำกับแก้มอ่ะ น่าจะ <laughs> เก่ง <laughs> น้ำตกが
はい。
多分とろみが強すぎる。
ああ、
とろみが強すぎるとどうなるかって、こうやって野菜とかをあえた時にどうしてもね固まっちゃうんですよ。ばらけない。こうやって固まっちゃうのがすごくもったいないです。これだけ野菜を入れてるのに
はい。ええ。ああ、はい。
ばらけないのがもったいないです。
うーん。
どのくらいの水の量かって、下にこのくらい水がたまるくらいいいです。ということは、
ああ、
ほら、一回お肉焼くじゃないですか。
はい、はい、
で、その後焼いてから切るじゃないですか。
はい、
で、切ってまたお水入れて、また加熱するじゃないですか。
はい。
その時のお水を多くした方がいいと思います。
ああ、わかりました。
はい。そうすると、こんな感じでちょっと水が残る。もしくは、もうちょっと火は減らしてもいいかもしれない。
ああ、
まあ、お水を多く、どちらかですね。でも、多くしたら、ほら、このタレに、こうやって
わかりました。ええ、ええ、ええ。
こうやって握って、結構こうやってつけて食べるのも美味しいので、
はい、はい。
タレに、うん、水が多い方がいいかもしれないです。
わかりました。ありがとうございます。
หม้อดินน่ารักไหม
เนาะ อ๋อ อ๋อ สวย สวยมากๆ หอมหอมเลยอ่ะ หอม หอมน้ำมันไก่ ご飯の感じがめちゃめちゃいい感じですね。本当最大限に膨れてる。
そうなんです。日持ちも全然違うんですよ。
気持ちいい。
冷やして次の日とかも、なんだ、土鍋だとまた全然美味しいです。
うーん、
チンしても。
そうですか。
炊飯器だともうダメ、パサパサになっちゃうんですけど、
ああ、そうでしょうね。
ทำเป็นแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นเลยเนาะ แต่รสชาติอาหารไทยแท้ๆ อ๋อ ดูสิคะสวยงาม น่าทานมากเลยค่ะ หอมสุดเลยอะหอมไก่ หอมขิงนิดๆดูเม็ดข้าวนะคะ มันพองขึ้นมาแต่ว่าไม่แตกนะ ไม่เละเลยอะ鶏肉がこうやって切った時に全然ボロボロにもなれないし、すごいすっと綺麗に切れるのはどんな風にしてるんですか？
はい。どんな風に <laughs> 包丁をよく研いでます。 <laughs>
รับมีดบ่อยค่ะ
いや、低温ですかね、低温。ストーブで、ストーブっていう鍋で鶏肉炊いてるんですけど。
あ、鶏肉は別に炊いてるんですか？
別で、はい、別です。はい。
あーあー、そうなんですね。
それで、蒸らしの時に入れるんですけど、
ああ、なるほど。
はい。
อ๋อเขาบอกว่า
お米を、
ตุ๋นไม่ใช่ว่าใส่ไก่ลงไปอบเลยนะ คือว่า ตัวข้าวกับตัวไก่เนี่ยมันแยก แล้วค่ะ ก็คือว่าไก่อย่างเดียวมันจะอบด้วย หม้อสโตฟอะค่ะ เนี่ยค่ะ ก็เลยไก่ออกมาสวยเข้าใจแล้วそのไก่鶏肉の低温調理は長くされてるんですかって長い時間煮てるんですか？
いや、30分ぐらいですかね。もう余熱で
ครึ่งชั่วโมงค่ะอ๋อ
沸騰させても火止めて、
อ๋อครึ่งชั่วโมงค่ะ
あの、
ขอทานเปล่าๆก่อนดีกว่าเนาะจะได้รู้รสชาตินะคะ ข้าวหอมมะลินั่นเอง อืม นุ่มเลยค่ะ นุ่มมาก ถือว่าเม็ดข้าวนะมันสวยมากๆ แล้วก็ตัวไก่นะคะ ตัวไก่ก็สวยนะคะ อืม ตัวเนื้อไก่อะไม่ยุ่ยเลย นุ่ม เขาก็ดัดแปลงนะคะ เพราะว่าตัวข้าวเนี่ย เรียนจากแม่แต่ว่าตัวไก่นะคะเขาก็ดัดแปลงเองนะคะ ก็ใช้หม้ออบ ต่างหากนะคะ แล้วก็ตุ๋นด้วยไฟอ่อนๆこのナムチムは手作りですか？それとも買ってきたものですか？
手作りです。
ทำเองค่ะ ทานนะคะ อืม อร่อยเลยค่ะなぜこちらのお店は例えば他のアジアじゃなくてタイ料理なんですかっていうことですね。
それはもう私がタイ料理が好きだったからです。はい。
ส่วนตัวเขาชอบ
美味しいっていう。
อาหารไทยมากๆ自分で作ったレシピじゃなくて、自分で作った料理じゃなくても、もうタイ料理の中で、全部の中で何が一番お好きですか？
ああ、一番好きなのは、決めがたいんですけど、
はい。
まあ、しょっちゅうやっぱり食べてるのはソムタムですかね。ソムタムタイ、必ず食べますね。はい。
ส้ม ส้มตำไทยค่ะส้มตำ以外だったら、例えば。
あの料理好きなものは、ヤムが好きで、
อ๋อเขาชอบกินพวกยำค่ะ
はい、うん、ヤム、うん、いろんなヤムが好きですね。はい。
อื
サラダが好きです。はい。
ม ยำวุ้นเส้นとか
ヤムウセンとかも、はい。ヤムなんとか、はい。
ชอบพวกยำอะค่ะどちらでタイ料理お好きになったんですか？一番最初。
一番最初は職場の上司に連れてってもらって、そこのタイ料理屋さんで食べたトムヤンクンが美味しくて、
อืม
目から鱗っていう感じでした。はい。
อ๋อ日本人のお客様って何を一番注文されるんですか？お料理。タイ料理で。
一番はやっぱパッタイですかね。
อ๋อผัดไทยค่ะ
はい。つまみにもなるし、食事にもなるしっていう。だいたい2、3人で来られた方、必ずパッタイは来ますね。
อ๋อ そうですかผัดไทยก็คือว่าทำเป็นกับแกล้มได้กินเปล่าๆได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะไทยเด็ดไทย料理は食べられたことありますか？
はい。はい。はい、もちろんあります。はい。タイ料理食べに行ってる感じですね、タイに。
อ๋อก็คือว่าไปเมืองไทยเพื่อไปกินอาหารไทยค่ะแบบว่าเก่งนะคะเพราะว่าถ้าจะทำข้าวมันไก่นะคะตั้งแต่ต้มไก่แล้วก็ผัดข้าวแล้วก็หุงอย่างเงี้ยใช้เวลานานมากแต่ใช้เวลาแป๊บเดียวทำออกมาก็อร่อยด้วยเก่งนะคะนี่แหละเขาก็รู้เลยเนาะว่าตัวไก่นะคะถ้าจะยุ่ยเนี่ยค่ะไม่คือว่าไม่ใช่ข้าวมันไก่เขาก็เลยอบต่างหากก็คือหน้าตาเนี่ยนะคะมันออกมาแบบญี่ปุ่นแท้ๆเลยเนาะแต่ว่ารสชาติอะออกมาแบบไทยแท้ๆเลยนะแม้ว่าข้าวมันไก่นะมันทำยากจริงๆこちらのお店は何年経つんですか？
<laughs> 今月の4日で丸4年ですね。丸4年、はい。
おお。ごちそうさまでした。
どうもありがとうございました。ありがとうございました。
<laughs> ありがとうございます。
どうもありがとうございました。
失礼します。
失礼します。
น่ารัก <laughs> เก่งนะหมายว่าถือว่าเก่งนะ เมเป็นคนญี่ปุ่นค่ะ今日は、生徒さんでタイ料理屋さんを経営している方のお店に行ってきました。月島源平さんというお店です。他にはなかなかないタイ料理をご自身のスタイルで、出しているとっても美味しくて素敵なお店です。ぜひ皆さん行ってみてください。